ไม่แล้วครับสำหรับคนที่กำลังติดตามนะครับเจ้าโชกุนคันนี้3ประตูครับตอนนี้นะครับเป็นถึงขั้นตอนในการพ่นสีเสร็จแล้วนะครับรถเดิมมาเป็นสีน้ำเงินแต่เราเป็นทำเป็นสีน้ำเงินตัวนี้จะมีมุกนะครับแล้วก็เข้มกว่าเดิมเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดแต่ละอย่างเลยครับไป คือในชิ้นส่วน body นะครับเราได้ step การเปลี่ยนสีนะครับเราจะมีการถอดประตูแต่คันนี้นะครับเราจะไม่ได้ถอดแก้มเพราะว่ารายละเอียดของข้างในเนี่ยเรายกประตูออกเนี่ยมันได้รายละเอียดแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ภายนอกครับนี่กระจกหลังเราถอดด้วยนะครับเพราะว่า ของเดิมเนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่ารถรุ่นสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะใช้เป็นกิ๊บในการใส่เขาเรียกว่าใส่กระจกมันจะไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆที่วางกาวนะครับก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับตัวนี้ก็เรื่องงานสีเนี่ยเก็บให้เนี้ยบเลยครับนี่ ไปถึงข้างในครับ ข้างในคันนี้นะครับเราได้มีการฟอกนะครับฟอกเบาะนะครับทำความสะอาดใหม่หมดเลยจากวันแรกที่เราบอกว่า คันนี้ค่อนข้างจะมีกลิ่นหนูกลิ่นเขาเรียกว่า กลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยวันนี้เราก็เลยมีการซักเบาะซักพรมนะฮะเก็บรายละเอียดในเรื่องเครื่องเสียงให้ใหม่นะครับคือเก็บรายละเอียดเนี่ยนะที่นี้คือของเดิมมี power มีอะไรคือโละออกหมดครับเพื่อจะให้มันเป็นใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งผ้าหลังคาครับ ยังไงฮะ อันนี้ step แบบนี้ใช้เวลาไม่นานครับ นี่อะไรครับ เราพยายามจะแยกชิ้นนะครับแยกชิ้นในการขัดนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราประกอบเข้าไปเนี่ยในตามซอกตามมุมเราจะขัดไม่ได้เราก็เลยพยายามแยกตามมุมครับนี่ ก็ถือว่า ใน step คันนี้ ใช้ระยะเวลาประมาณผมตีไว้ประมาณ1เดือนนะครับในการทำสีแต่ต้องบอกครับยังไม่จบที่ตรงนี้นะครับ เป็นไงพี่สวยไหม นี่โชกุน
ตอนนี้ 3ประตู
ก็ ใช่ตัวนี้3ประตูก็ต้องบอกกันว่า เมื่อตอนที่แล้วเรามีการประกอบภายในเพราะว่าคันนี้มีการทำซักเบาะซักพรมภายในแล้วบิ้วภายในใหม่
อ่า อ่า
แล้วก็ในเรื่องงานสีเราได้มีการทำสีใหม่รอบคันเปลี่ยนอะไรด้วยแต่วันนี้จะไปจบในเรื่องช่วงล่างนะฮะในเรื่องงานสีดูแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับสีน้ำเงินตัวนี้
ใช่ ดูแล้วก็ใหม่ขึ้นสวยขึ้นเพราะว่าดูคลาสสิกอ่ะตัวนี้จะเป็นออกคลาสสิกเลย
แต่ต้องบอกนะครับว่าสีตัวนี้ที่เราเลือกใช้เนี่ยเราเลือกใช้ของสี
อ่า
CRV ตัวใหม่นะ
อ่า
ลูกค้าแบบเอาคอนเซปต์มาเลยครับเอาสี CRV ก็คือออกน้ำเงิน
ใช่ครับ ใช่
แต่ ในเรื่องกราบเนี่ยเพราะว่ารถเดิมมันมาเป็นสีบอลมันค่อนข้างจะเขาเรียกว่า
ดูแบบสว่างไป
สว่างไปเราคุมโทนให้มันเข้ากับล้อแม็กนะครับเราก็เลือกเป็นสีเทานี่สีเทาตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า
คุมโทนลงมา
ไม่เหมือนใครอีกแน่นอนเพราะว่าเรา custom ขึ้นเองแต่งสีขึ้นเองนะ
เย่
เดี๋ยวเราไปพาไปชมเจาะลึกชิ้นเล็กๆน้อยๆเลยครับไป ตอนนี้ครับแน่ในเรื่อง body เนี่ยลูกค้าเลือกเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ ทำทุกอย่างใหม่คิ้วเห็นไหมครับนี่จุดเด่นเลย
เป็นยางใหม่
คือคิ้วยางรอบคันนี่
ใช่เป็นยางเปลี่ยนยางใหม่
เปลี่ยนใหม่เลย แล้วสิ่งที่ทำยากที่สุดเลยคือ fitment รถเนี่ย
กันชนหน้าคันนี้เปลี่ยนด้วยที่ดูแรกเป็นตัวมีสปอตไลท์
คือยากมาก เปลี่ยนด้วย ใช่
ก็เลยต้องมาจัดทรงใหม่
เลือก เป็นอีก option หนึ่งนี่แล้วก็ชุดข้างครับนี่โอ้โหไฟ เขาเรียกไฟอะไรวะเนี่ย
ต้องเฉพาะรุ่นเลย เป็นไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยว
มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเลยตัวนี้เป็นตัวกลม
โอ้ย ก็จากของเก่าที่แตกๆรายงานนี่ครับชุดนี้เก็บใหม่หมดเลยโอ้โห
เปลี่ยนใหม่ ครับ
ดูด้านหลังนี่
ดูด้านหลังปะ ยางคิ้วหลังก็เหมือนกันเปลี่ยนใหม่
กระจกยังเปลี่ยนเลยอ่ะ
จบก็เปลี่ยน
เพราะว่าลูกค้าบอกว่าคืออันนี้ครับตั้งแต่ที่เราได้บอกตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วว่ารุ่นนี้มันเป็นการวางกระจกแบบใช้กาวสองหน้าแล้วกิ๊บล็อกนะ แต่เราเพิ่งมาเจอว่าเอ้ยมันปัญหามันเริ่มผุเราก็เลยเปลี่ยนใหม่เลย
ใช่
เปลี่ยนกระจกใหม่
ทำแล้วก็ทีเดียวเลยครับ
ใช่ แล้วก็ชุดหลังนี่ก็ไล่ทำอะไรใหม่หมดโอ้โหก็
พวกชิ้นดำเราก็เก็บ พ่นดำให้ใหม่เก็บดำให้นะครับจะได้ดูดีๆดูเนียน
พ่นดำใหม่ นี่แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยขอโชว์เรื่องช่วงล่างหน่อยเพราะเมื่อวานเราได้มีการพ่นตัวนี้เราเลือกพ่นแบบไหนครับ
เป็นพ่นกันสนิม จะบอกว่า 100% ก็ไม่ได้นะเพราะไม่ได้ยกหัว
ไม่ได้ยกหัว
เอาแบบเขาเรียกว่าพ่นกันสนิม แบบพิเศษแล้วกันตัวนี้จะเป็นสีดำแบบออกกึ่งเงาหน่อยสีดำมันๆหน่อยนะครับก็ล้างง่ายด้วยแล้วก็
แบบพิเศษ อ๋อ ลื่น
ลื่นด้วยใช่นี่เราก็พ่นตาม step เลยชิ้นไหนที่เราห่อได้เราเก็บได้อย่างมีโช้คแต่งอะไรมาเราก็เก็บ
ใช่เราก็จะห่อเก็บให้หมดเลย
ห่อไว้ให้แต่ข้างในเป็นโช้คสีดำอยู่แล้วเราก็พ่นให้ด้วยทั้งหมดเลย ทั้งคันนี้พ่นในซุ้มล้อให้ด้วย
ใช่
นะครับด้านหน้าและด้านหลัง4ล้อเลย
เพราะว่าเราอยากให้เวลามองอ่ะใส่ล้อปุ๊บมองอ่ะแล้วมันปิ๊งปิ๊งเลย
ให้ดูใหม่
แต่ตอนเนี้ยเรากำลังไปเก็บเรื่องช่วงล่าง
ใช่ครับ
เรื่องช่วงล่างเมื่อกี้เห็นแบบเราไล่เปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอ
ข้าง คือทีแรกก็ดูผ้าเบรกแกะผ้าเบรกมาแล้วพวกลูกยางเบรกอะมันขาด
อ่า อ่า
เราก็เลยเปลี่ยนชุดซ่อมเบรก
อ๋อ
ชุดซ่อมเบรกเข้าใหม่แล้วผ้าเบรกใหม่
ซ่อมเบรกผ้าเบรกแล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บพวกนี้ใหม่อีกโอ้โหก็ถือว่าในเรื่องงานช่วงล่างเนี่ยเราดูแลตั้งแต่หัวยันหางเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปรอดูอีกทีครับตอนรถลงกับพื้นขัดสีเงาเงามันจะปิ๊งแค่ไหนครับสำหรับเจ้าโชกุน3ประตูคันนี้ไปชมกันครับ
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, and no thoughts won't stand. Two hoes, 10 toes, new guap, cotton bands, new whips, new chips, new kicks, Jackie Chan. And she bad, bad bitch, throw it back. I just hit another lick and she be counting all my rocks and I be feeling hella Rich, no blind, 100 stack, about to make another hit. Got bitch on my left, stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts won't stand. Two hoes and toes, new guap, cotton bands, no whips, new chips, new kicks, Jackie Chan. And she bad, bad bitch, throw it back. I just hit another leg and she be cutting all my rocks and I be feeling hella rich, no blind, 100 stack, about to make another hit. Got bitch on my left. Stay with me.
เป็นไงครับนี่สำหรับ เจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะโชกุ
ใช่โชกุนสามประตู
น3 ประตู นี่คันนี้ก็ได้เลือกใช้มาเป็นสีน้ำเงินนะครับที่เราได้บอกแล้วก็ตัดสีเทาดำให้เข้ากับล้อแม็ก
ดูเรียบหรูลงตัว
แล้วก็ชุดกันชนหน้าเนี่ยเป็นชุดกันชนหน้าแต่งก็ถือว่าออกมาได้
ใช่
เขาเรียกว่าหล่อเลยดีกว่า
หล่อถือว่าหล่อเลย
อันนี้รถปีอะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะ ประมาณ9
9กว่า
ตอนนี้นิดไม่รู้ว่าไม่มั่นใจว่า9เท่าไหร่
เท่ากับว่า ตอนนี้มีชีวิตชีวาในปี 2023 แล้วนะฮะจะขึ้นปี
ใช่
2024 แล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดหรือ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับในการทำรถนะครับไม่จำเป็นที่ต้องเขาเรียกว่า restore ก็ได้
อ่า
อันนี้ก็เป็น step รอบนอกเหมือนกันแล้วก็เก็บงานเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ใช่ สเต็ปรอบนอกแล้วก็พ่นคัสซี
พ่นเชสซีอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้มันมีชีวิตชีวาใหม่เป็นแบบนี้อีกอย่างอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า ครับ
นะครับก็ฝากนะครับ สนใจเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ 084 144 1991 ครับ
ครับ0919156545ครับ
นะครับแล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้เราด้วยครับเดี๋ยวเราจะมีดีๆเด็ดๆจะมาให้ชมอีกเรื่อยๆ
ได้